บทสรุปนะครับคดีที่ดินเขากระโดงเนี่ยเป็นบทพิสูจน์อำนาจรัฐและความชอบธรรมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรื่องของคดีเขากระโดงนะครับยังไม่สามารถทวงคืนได้นะครับอธิบดีกรมที่ดินยังไม่มีการสั่งเพิกถอนโฉนดใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญตอนนี้ก็มีข่าวมาว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลอาจจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ตอนนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยก็มีการนะครับ เรียกว่านะครับทูลเกล้านะครับขอให้ทำการยุบสภาทำให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นนะครับเพราะการยุบสภาเป็นอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าไม่มีการยุบสภาอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสุดท้ายเรื่องเขากระโดงจะจบยังไงและจะเป็นไงอย่างที่ผมบอกว่าผมติดตามเรื่องนี้ผมก็เอาข้อมูลต่างๆมาพยายามให้ทุกคนได้ปฏิติดต่อให้รู้ว่ามันมีขบวนการทางการเมืองมีขบวนการทางปกครองมีขบวนการทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยมาเอื้อประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับกรมที่ดินเนี่ยพร้อมเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ออกทับที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์หลังแนวเขตที่ดินมีความชัดเจนและเป็นที่ยุติในชั้นศาลเปิดฉากข้อปิดฉากข้อพิพาทที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทย คดีพิพาทที่ดินบริเวณเขากระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นการถือครองที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยประชาชนในพื้นที่และบางส่วนเนี่ยมีการออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อนให้ถูกตัดสินเป็นที่สุดแล้วศาลฎีกาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความเห็นที่ยุติว่านับที่ดินกว่า 5,000 ไร่ในบริเวณดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ทุกวันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถเอากลับคืนมาได้กรมที่ดินยังไม่ดำเนินการอะไรเป็นเพราะอะไรคดีพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งยืดเยื้อมายาวนานกว่า 50 ปีได้กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งเมื่อกระทรวงมหาดไทยภายใต้การกำกับดูแลของนายก รักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยได้สั่งการให้ดำเนินการเพิกถอนที่ดินพื้นที่พิพาทจำนวน 5,000 ไร่ 995 แปลงนะเพื่อคืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยอ้างคำพิพากษาศาลฎีกาและคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดที่ระบุชัดเจนว่าที่ดินดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย การตัดสินใจครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนื่องจากที่ดินส่วนหนึ่งที่ตั้งอยู่เป็นธุรกิจสำหรับของตระกูลชิดชอบซึ่งสนามฟุตบอลช้างอารีนาสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและโรงโม่หินนะครับ คดีนี้จุดเริ่มต้นมาจากที่บุคคลและนิติบุคคลบางกลุ่มได้เข้าไปครอบครองและออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินบริเวณเขากระโดงซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ใช้เป็นพื้นที่สำหรับนะครับสัมปทานการทำเหมืองแร่และได้สำรวจแนวเขตร่วมกันกับกรมที่ดินมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2496 และมีการรังวัดหลักเขตที่ชัดเจนนะครับในปีพ.ศ.
2503 ภายหลังได้มีการออกโฉนดในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งในปีพ.ศ. 2560 เนี่ยศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ขบวนการเพิกถอนโฉนดกลับไม่คืบหน้าอย่างที่ควรจะเป็น จนกระทั่งมีการร้องเรียนต่อคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่า DSI และปปช.ให้เข้ามาตรวจสอบ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจะมีผลกระทบหลังจากที่มีการทวงถามความชอบธรรมอย่างต่อเนื่องจากฝ่ายของการเมืองและภาคประชาชน กระทรวงมหาดไทยจึงได้เข้ามาตรวจสอบและยืนยันคำพิพากษาของศาลโดยมีคำสั่งให้กรมที่ดินเร่งดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินที่ออกโดยมิชอบทันที การกระทำครั้งนี้ส่งผลกระทบนะโดยตรงกับหลายฝ่ายทั้งเจ้าของธุรกิจและประชาชนกว่า 1,000 รายที่ถือครอบครองโฉนดอยู่ในพื้นที่ดินและอ้างว่าได้มาอย่างสุจริตซึ่งกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบเตรียมที่จะนะเตรียมตัวเพื่อฟ้องร้องกรมที่ดินและกระทรวงมหาดไทยนะในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่อไปอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับว่าทาง นะ มหาดไทยเองนะครับโดยคุณภูมิธรรมเนี่ยตอนนี้ยังเป็นรักษาการอยู่นะครับบอกสั่งให้อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยสั่งการเพิกถอนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เพิกถอนไม่แน่ใจนะครับว่ามีขบวนการทางการเมืองจะทำให้เรื่องนี้ยืดเยื้อออกไปหรือเปล่าจะทำให้เรื่องนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็ยืดกันไปยืดกันมาหรือเปล่า ที่ดินทรัพย์สมบัติชาตินะครับวันนี้ถ้าคุณมีจิตสำนึกของความเป็นคน จิตสำนึกของความรักชาติรักแผ่นดินตามที่คุณบอกคุณไม่สมควรจะเอาทรัพย์สมบัติชาติไปทำประโยชน์เพื่อตัวเองเพราะทรัพย์สมบัติชาติมันคือของส่วนรวมแต่วันนี้คนบางพวกบางกลุ่มใช้ทรัพย์สมบัติชาติไปหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองแล้วปากบอกว่ารักชาติรักแผ่นดินมันใช่หรือครับ